มองวิดีโอนิดนึงนะคะ โบกมือโบกมือโบกมือ อ่ะอีกสักรอบหนึ่งละกันขอเป็น mini heart
งานในวันนี้หน่อยครับรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับพี่นัท
ครับก็วันนี้เนี่ยเป็นการจัดงานของ Influencer นะครับเป็น Kid Influencer ก็จะเป็นหนึ่งในโครงการภายใต้FTI e-Influencer ซึ่งในปีนี้เนี่ยมีการร่วมมือกับทางของสมาคม Influencer และ KOL แห่งประเทศไทย แล้วก็ยังมีสมาพันธ์ SME นะครับในส่วนของ Influencer ด้วยนะครับก็มีการมาจัดงานมอบรางวัล แล้วก็รวมถึงมีการเดินเป็นแฟชั่นโชว์เด็กนะครับเป็นร่วมอยู่ในงานของอารยสถาปัตย์เนื่องจากว่าเรามองเห็นว่าในประเทศไทยเรานี้เนี่ยเราควรจะต้องมีในเรื่องของความปลอดภัยนะครับอย่างเช่นเด็กๆเนี่ยจะไปที่ไหนเนี่ยน่าจะปลอดภัยจะหกล้มหรือว่าจะเดินไปตรงไหนจะมีส่วนแหลมคมอะไรตรงนี้เนี่ยเราน่าจะมีการระแวดระวังมากขึ้นนะครับงานอารยสถาปัตย์เนี่ยเราจัดจะมีส่วนของผู้สูงอายุผู้ป่วยคนพิการนะครับเราก็เลยมองว่าเด็กต้องมีนะครับดังนั้นปีนี้เนี่ยก็เลยมุ่งเน้นทางด้านส่วนอินฟลูเอนเซอร์ส่วนของเด็กนะครับซึ่งจริงๆแล้วในอินฟลูเอนเซอร์เราอาจจะมองหลากหลายนะครับอย่างเช่นในสมาพันธ์เองก็ตามในสมาคมก็ตามหรือสภาอุตสาหกรรมก็ตามก็จะมีกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพต่างๆเนี่ยก็จะมีในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าปีนี้จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับด้านของเด็กโดยเฉพาะนะครับก็ในส่วนอินฟลูเอนเซอร์ไม่ทราบว่าท่านส่วนของท่านประธานมี ของสมาพันธ์มีอะไรเพิ่มเติมได้ครับ
อ๋อในส่วนของสมาพันธ์ SME ไทยนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนอินฟลูเอนเซอร์เกี่ยวกับผู้ประกอบการครับให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เองในการที่เขาสามารถจะรีวิวและสามารถที่จะโปรโมทสินค้าตัวเองได้ แล้ววันนี้อีกวันหนึ่งครับเป็นวันที่ดีมากๆมีเด็กๆเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นเวทีที่ทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเติบโตเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในอนาคตที่ดีขึ้นได้ครับ
ทางสมาพันธ์จะมีการต่อยอดยังไงกับน้องๆเยาวชนที่เพิ่งได้รับรางวัลมาบ้าง
อ๋อในส่วนนี้นะครับผมเห็นแล้วว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับให้น้องๆเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะรีวิว product ดีๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นสินค้าของ SME ทั้งหมดนะครับที่เราดูแลทั้งหมดทั่วประเทศไทยนะก็สามารถให้น้องๆเนี่ยดูแลในเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ครับ
แต่ในส่วนของโซเชียลมันจะมีเรื่องของเกณฑ์เรื่องของอายุของน้องๆด้วย อย่างเงี้ยมันจะมีผลไหมครับกับเรื่องของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ในส่วนนี้อาจจะต้องมีผู้ใหญ่เข้าไปควบคู่ด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ทางช่องทาง TikTok หรือ Facebook อะไรเงี้ยถ้าเรามีตาผู้ใหญ่เข้าไปควบคู่ด้วยก็สามารถตรงนี้ก็จะลงโปรโมทได้เหมือนกันครับ
ได้ครับคือจะมีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เกี่ยวเรื่องกับการฝึกอบรมนะครับก็คือเรามีทั้งคุณพ่อคุณแม่สนใจอยากให้ลูกเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเด็กๆจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องทำยังไงบ้างนะครับเราก็จะมี ในส่วนของสถาบันนะครับของ FTI Academy นะครับสามารถเข้าไปเรียนหรือว่าเข้าไป ดูได้มีสอนหมดเลยครับ ตั้งแต่เรื่องการเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากเดินแบบนะครับ อยากเดินแบบมาเดินแบบแฟชั่นนะครับ ของทางของ สมาคมเสื้อผ้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะเข้ามาร่วมแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ได้ อันนี้ผมว่าสำคัญจากในคำถามที่ว่าเด็กๆ จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องทำยังไงบ้าง เยอะกว่าผู้ใหญ่นิดนึงครับจำเป็นต้องเข้ามาเรียนรู้
ซึ่งวันนี้ค่อนข้างคึกคักอย่างมาก
คนเยอะมากครับ
เกณฑ์ในการรับรางวัลของน้องๆที่ได้รับรางวัลอินฟลูเอนเซอร์น้องๆก็มีเกณฑ์ผ่านการคัดเลือกยังไงมาบ้างครับ
ต้องเรียกได้ว่ามีผู้ติดตามในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีก็คือเรียกได้ว่าเป็นภาพลักษณ์จริงๆ อยากจะให้เป็นภาพลักษณ์ส่วนใหญ่ที่มาวันนี้นะเป็นภาพลักษณ์ของครอบครัวที่ดี คุณพ่อคุณแม่ส่งเสริม แล้วก็จริงๆ แล้วเด็กทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างมีความสุข ไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยหรือโดนบังคับมาทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับครับ
ใน part ของคุณนาคาล่ะครับ เราจะมีการต่อยอดน้องๆยังไงบ้างครับ
ครับเรามีผลิตภัณฑ์เด็กเยอะเลยในสภาอุตสาหกรรมนะครับ คิดว่าถ้าเกิดอย่างน้อยสุดเนี่ยเป็นการถ่าย ad ในเรื่องของ อินฟลูเอนเซอร์ที่เข้ามาวันนี้เนี่ยคนรู้จักในวงกว้างเกือบทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาเป็นนางแบบก็ได้นะครับ จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ รีวิวผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ตัวเองใช้เนี่ยกับคุณพ่อคุณแม่ให้คนได้ฟังก็ได้ อันนี้ผมถือว่าทุกวันนี้น่าจะเป็นรูปแบบใหม่ เรียกได้ว่าจะเป็น ad อย่างเดียวคงไม่เหมาะละคงจะต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเข้ามาพูดนะครับทุกเพศทุกวัยก็ถือว่าสนับสนุนด้านนี้ครับ
ในอนาคตจะมีการรวม partner หรือว่าการต่อยอดยังไงกันต่อไหมครับ กับการจัดงานทั้งงานนี้และงานอื่นๆ
มีแน่นอนครับ เพราะว่าทางสมาพันธ์ SME สภาอุตสาหกรรมเนี่ยจริงๆ แล้วอย่างสภาหอการค้าก็ work ด้วยกัน แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์มีบทบาทหลักสำคัญในการที่จะเข้ามานะครับ แต่ละสถาบันอย่างเรามี FTIE Influencer ทางของสมาพันธ์ SME ก็มีทางคณะอินฟลูเอนเซอร์โดยเฉพาะมีสมาคมอินฟลูเอนเซอร์ KOL ประเทศไทย สมาคมธุรกิจอินฟลูเอนเซอร์กลุ่มนี้เนี่ยรวมตัวกันเพื่อ สร้างอินฟลูเอนเซอร์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ช่วยดูผลประโยชน์ของกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ฝึกอบรมต่างๆทั้งหมดครับ
สุดท้ายนะครับขออนุญาตทางสมาพันธ์ฝากเรื่องของงาน
อ๋อฝากเรื่องของงานวันนี้ใช่ไหม
แล้วก็ทางฝากสมาพันธ์
อ๋อผมขอฝากนะครับในงานของสมาพันธ์ SME ไทยนะครับก็มีการสนับสนุนผู้ประกอบการให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็สามารถผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะรีวิวและสามารถที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็อินในกับ product ของเขาเอง แล้วสามารถที่จะเติบโตไปสู่โลกที่แบบว่าต้องการ product ดีๆกับการรีวิวของผู้ประกอบการเองครับ
และคุณอาคาขออนุญาตฝาก
ได้ครับก็ฝากไว้สำหรับท่านผู้ปกครองนะครับ สนใจอยากจะดูในส่วนของงาน อาจจะต้องบอกว่า2ส่วนสุขภาพความงามส่วนหนึ่งกลุ่มผู้ปกครองส่วนหนึ่งอยากจะให้ลูกๆเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากจะลองหาสินค้าสำหรับเด็กนะสบู่เด็ก จะเป็นเสื้อผ้าเด็กต่างๆ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามเยี่ยมชมใน FTI Academy นะครับจะมีหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆนะครับที่จะสามารถสร้างเป็นอินฟลูเอนเซอร์เด็กแล้วก็สร้างเป็นรายได้นะครับรวมไปถึง เขาเรียกว่า มีสินค้าหรือว่ามีผลิตภัณฑ์ต่างๆได้รู้จักมากขึ้นครับ
ถ้าสนใจติดต่อไปได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ได้ครับสนใจติดต่อมาที่สมาคมนะครับอินฟลูเอนเซอร์และ KOL แห่งประเทศไทยนะครับหรือว่าอยากติดต่อเนี่ยไปสนใจในสินค้าในกลุ่มสมาพันธ์ SME สภาอุตสาหกรรมนะครับก็สามารถที่จะติดต่อไปได้ทุกแห่งเลยครับแต่ว่าถ้าสนใจเกี่ยวกับหลักสูตรเนี่ยซึ่งเราจะโพสต์ลงเร็วๆนี้ก็คือ fti.academy นะครับ
ผมขอเสริมนะครับ สมาคมอินฟลูเอนเซอร์และ KOL แห่งประเทศไทยก็คือเพิ่งตั้งขึ้นแต่มีพันธมิตรเยอะมากก็คือสมาคมสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมพ่อค้าไทย ซึ่งเรามีความหลากหลายนักวิชาชีพมี SME จะเชิญเข้ามาด้วย แล้วก็อินฟลูต่างๆมาร่วมด้วยนะฮะก็คือว่าเราคิดว่าเราจะครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปรวมกันในสมาคม เพื่อสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆให้เกิดขึ้นในประเทศไทยครับทุกเพศทุกวัยครับ
ตอนนี้เรามีกลุ่มไหนบ้างแล้วครับที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์
โอ้อินฟลูเอนเซอร์เรามีเยอะมากตอนนี้FTI Influencer นี่หลัก10ล้านก็มีนะหลักคนตาม10 ล้าน 17 7ล้านก็มีครับแล้วก็จะมีกลุ่มตอนนี้แยกครับจะมีอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพความงามจะมีกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของแฟชั่นอันนี้เป็นกลุ่มเด็กนะกลุ่มเด็กเป็นกลุ่มใหม่ที่ตั้งขึ้นมาครับแยกหลากหลายกลุ่มครับครับ
7 ล้าน คือทางเรา
กลุ่มผู้สูงอายุล่ะครับจะไปเจาะเป็น
กลุ่มผู้สูงอายุมีเด็กผู้สูงอายุ จริงๆต้องบอกว่าอย่างในสภาอุตสาหกรรมมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย47 กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับมีตั้งแต่จิวเวลรี่พวก กลุ่มของเครื่องหัตถกลุ่มของแฟชั่นไลฟ์สไตล์มากมายเลยครับมีอยู่ทุกกลุ่มแล้วเราก็จะพยายาม match อินฟลูเอนเซอร์เข้าให้เหมาะกับทุกกลุ่มอย่างเช่นของ SME ก็จะมีในอินฟลูเอนเซอร์ที่เหมาะเอาเรียกได้ว่าหลากหลายผู้ติดตามหลากหลายเพราะSME ขนาดเล็กก็เลือกราคาที่เหมาะสมได้ด้วยครับกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ที่เหมาะสมได้
อีกอันหนึ่งก็คือทางสภาอุตนะฮะก็คือได้ทำ FTI Influencer ก็คือควบคุมตรงนี้เลย Influencer ทั้งหมดเราได้จัดงานแข่งขัน Influencer 2 ครั้งแล้วครั้งล่าสุดในปีนี้ก็ได้การมอบรางวัล Influencer ประมาณ 40 กว่าท่านก็คือตั้งแต่สูงแล้วก็ระดับกลางๆลงไปเลยตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ 58 ฮะมีเด็ก 8 ขวบและ Influencer ที่ได้รางวัลนะ8 ขวบถึง 53 นะฮะก็คือเราจัดมาแล้วก็เลยคิดว่านะคราวปีหน้าเราก็จัดอีกนะครับไปเรื่อยๆครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตอินเสิร์ตนะคะ
ได้ครับ